Tip trick วิธีใช้เมาส์คีย์บอร์ดชุดเดียวในการคุมคอมพิวเตอร์หลายเครื่องจะมีวิธีการตั้งค่ายังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอนินบอลก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดชุดเดียวในการควบคุมคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องนะครับผม ซึ่งใครหลาย ๆ คนนะครับผมที่มีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเนี่ยเวลาจะควบคุมเครื่อง 1 เครื่อง 2 เนี่ยก็ต้องใช้เมาส์คีย์บอร์ดแยกกันใช่ไหมครับผม แต่ในคลิปนี้เนี่ยไอนินบอลจะมาแนะนำวิธีการใช้เมาส์คีย์บอร์ดชุดเดียวควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสูงสุดถึง 4 เครื่องกันเลยทีเดียวนะรวมถึงสามารถส่งไฟล์โอนไฟล์ไปมาหาสู่กันได้ด้วยนะครับผม โดยใช้โปรแกรมจาก Microsoft นะครับผมสามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้ฟรีนะครับผมที่ชื่อว่าตัว Garage Mouse Without Border นะครับผมซึ่งวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ setting ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะผมเข้าที่เว็บไซต์ Google นะครับพิมพ์คำว่า Microsoft Garage Mouse Without Border ตามนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็ Enter ไปนะครับผมแล้วก็เข้าลิงก์แรกนะครับผมที่เป็นของ Microsoft แล้วก็มีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับหรือว่าไปกดที่ลิงก์ในใต้ description ก็ได้นะไอ้มอจะแปะไว้ให้นะครับแล้วก็อันนี้คือกดเข้าไปละพอกดเข้าไปแล้วนะครับผมก็กดปุ่มดาวน์โหลดสีแดงตรงนี้นะครับผมซึ่งเจ้าตัวโปรแกรมนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งบน Windows 7 Windows 8 Windows 10 แล้วก็ Windows 11 เลยนะครับผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการติดตั้งเลยครับกด install ไปนะครับผมกด next กด accept นะครับผมติ๊ก accept แล้วก็ install กด yes รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งเพียงเท่านี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไปติดตั้งตัวโปรแกรมนี้เนี่ยกับเครื่องที่เราจะใช้งานนะครับผมหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมไปที่หน้าเดสก์ท็อปก็จะมีตัวโปรแกรม Mouse Without Border ขึ้นมานะครับผมกดเปิดมันขึ้นมาเลยครับ กด yes ไปพอขึ้นมาหน้าแรกนี้นะครับผมถ้าเครื่องไหนที่เป็นเครื่องหลักเนี่ยให้กด no นะครับผมส่วนเครื่องที่เป็นเครื่องลูกเนี่ยให้กด yes นะครับผมโดยเครื่องที่บอลใช้อยู่ตอนนี้เป็นเครื่องหลักนะครับผมก็กด no ไป จากนั้นนะครับผมเครื่องลูกที่กด yes ไปเนี่ยก็กรอกตัว security code แล้วก็ตัวชื่อคอมพิวเตอร์ไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันให้ดู 3 เครื่องนะครับอันนี้นะครับก็คือไอ้บอลเนี่ยลงโปรแกรมตัว Mouse Without Border ไปทั้ง 3 เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเครื่องตรงกลางเนี่ยจะเป็นเครื่องหลักนะครับแล้วก็เครื่องทางซ้ายทางขวาจะเป็นเครื่องรองนะแล้วก็ทั้ง 3 เครื่องนี้เนี่ยต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับผมก็คือเป็นตัว AI Mesh 5G นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูวิธี setting กันนะครับผมเครื่องตรงกลางนะครับผมอันนี้คือกด no ไปแล้วนะครับผมส่วนเครื่องทางซ้ายทางขวาจะต้องกด yes นะครับผมพอกด yes ไปแล้วนะครับผมก็กรอกตัว security code นะครับผมกับตัวชื่อคอมพิวเตอร์โดยรหัสตรงนี้นะครับผมต้องเอามาจากเครื่องตรงกลางอันนี้นะครับผมซึ่งต้องพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ให้ถูกด้วยนะครับผมมันค่อนข้างยาวมากเลยทีเดียวนะ พอมีเสร็จแล้วนะผมก็กดลิงก์ไปนะครับ มันก็จะทำการสกรีนเข้าหากัน พอเสร็จแล้วนะผมก็จะขึ้นตัว success ขึ้นมานะผมนี่มันขอพิมพ์เครื่องทางขวาต่อนะครับ
A few moments later.
อันนี้นะครับก็คือเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมจะเห็นได้ว่าเครื่อง Acer เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับผมแล้วก็เครื่องทางขวาเนี่ยคือ ASUS นะครับแล้วก็ทางขวาอีกอันจะเป็น Surface Pro 8นะผมเห็นได้ว่ามันเรียงสลับกันจะให้มันเรียงเป๊ะๆตามที่เราวางอยู่ตอนนี้นะผมก็ทำการลากสลับไปมาง่ายๆเลยนะครับก็คือลาก Acer มาไว้ตรงกลางแบบนี้นะผมแล้วก็ตัว Surface Pro 8 ไปข้างล่าง เรียงมาใหม่อย่างนี้อันนี้ก็คือมันจะเป็นแบบที่เราจัดวางไว้เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็ทำการกด apply ไปพอ apply เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองลากเมาส์ให้ดูนะครับผมอันนี้เมาส์อยู่เครื่องตรงกลางนะเครื่อง Acer นะครับมันจะลากเมาส์ไปทางซ้ายนะผมเพื่อไปเครื่อง Surface นะครับผมนี่เลยเห็นไหมเมาส์มันมาแล้ว เราสามารถ Copy พวกข้อความหรือว่าย้ายไฟล์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้คือ Copy ตัว YouTube นะครับCopy เสร็จแล้วจะเลื่อนไปทางด้านขวานะครับผมเพื่อเปิดตัวเว็บไซต์ YouTube ของเครื่อง ASUS นะครับผมเข้าตัว Microsoft Edge ไป แล้วก็คลิกขวา Paste เรียบร้อย แล้วก็มันจะกด Enter ดูนะครับผมคีย์บอร์ดเครื่องตรงกลางนะ นี่ เรียบร้อยสามารถใช้ได้เลยนะครับ รวมถึงสามารถโอนไฟล์ไปมาได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างนะครับผมโอนไฟล์รูปภาพนะผมจากเครื่องตรงกลางเนี่ยไปเครื่องทางซ้ายทางขวานะครับผม เนี่ยก็ลากไฟล์ไปเลยครับ แล้วก็วางแปะ อย่างนี้เนี่ยครับผมง่ายๆเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะ หรือจะลองลากไปที่เครื่องทางขวานะครับผม ลากไฟล์ตัวรูปนี้ไปวางแปะ นะครับผมนี่ตัวไฟล์รูปก็มาแล้วนั่นเองนะครับผมอยู่ในโฟลเดอร์จัดเก็บเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าเครื่องทางขวาเนี่ยเป็น Windows 10 ส่วนเครื่องตรงกลางแล้วเครื่องทางซ้ายเนี่ยจะเป็น Windows 11 สามารถใช้ข้าม Windows กันได้ด้วยนะ รวมถึงนะผมถ้าคอมใครเนี่ยที่เรียงแบบข้างบนข้างล่างนะผมสามารถวางลำดับกดเป็น row ก็ได้เหมือนกันนะผมแบบ two row อย่างนี้นะติ๊กทางด้านซ้ายนะผมก็จะแบ่งเป็น 2 แถวตามนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิธีการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดชุดเดียวในการควบคุมคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับซึ่งช่วยให้เราใช้งานได้สะดวกขึ้นมากๆนะผมรวมถึงประหยัดค่าเมาส์กับค่าคีย์บอร์ดไปด้วยนะผมใช้แค่ชุดเดียวก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผมและก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอ็นวันก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ